เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสอย่างมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับชื่อของดาราดังแนวหน้าแห่งเมืองไทยที่มีดีกรีเป็นถึงพระเอกนางเอกดังพิธีกรระดับท็อปแซมยุรนันท์ มิ้นท์พีชญา กันกันตถาวรแต่นอกจากบทบาทในวงการบันเทิงแล้วยังเป็นถึงนักธุรกิจกันอีกด้วยอีกทั้งยังมีตำแหน่งสำคัญในบริษัทที่กำลังถูกกล่าวถึงในตอนนี้อย่าง ดิไอคอนกรุ๊ป นั่นเองค่ะโดยทางแซมยุรนันท์ปรากฏชื่อเคยเป็นกรรมการบริษัทและหัวหน้าผู้จัดการอย่างน้อย 5 แห่งแต่ทุกแห่งเลิกกิจการไปหมดแล้วขณะที่กิจการส่วนใหญ่ที่ดำเนินการในปัจจุบันปรากฏชื่อยุรการบุตรชายเข้าไปดำเนินกิจการและถือหุ้นแทนหากนับเฉพาะธุรกิจของแซมยุรนันท์พบรายละเอียดดังนี้ล้าง2แห่งได้แก่บริษัทกาซาสันซาจำกัดประกอบกิจการขายอาหารเครื่องดื่มต่อมาเป็นหัวหน้าผู้จัดการแซมเอ็นแฟมิลี่ประกอบกิจการเป็นนายหน้าตัวแทนค้าต่างๆในกิจการและธุรกิจทุกประเภทต่อมาบินพิชยาปรากฏชื่อเป็นกรรมการบริษัทประกอบการเช่นบริษัทม่านนาแฮนด์เมดจำกัดบริษัทมิโนวาแอสแตนจำกัดบริษัทเอ็มมีเดียจำกัดบริษัทแอมแฮปปี้โฮลดิ้งจำกัดเป็นต้นขณะที่กันกันตถาวรพิธีกรมากความสามารถได้ปรากฏชื่อในตำแหน่งคณะกรรมการบริษัทในธุรกิจดังเช่นบริษัทกันพลอยแอนด์เดอะเบบี้จำกัดบริษัทกันเองจำกัดบริษัทคนกันเองจำกัดเรียกได้ว่าแต่ละคนเก่งกันแบบสุดๆเลยทีเดียวค่ะ